ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้มี Honda Jazz เข้ามาอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับใครที่เป็นสาวกสาย H นะคะ รถ 5 ประตูยอดนิยมอีกหนึ่งคันเข้าแล้วนะ สีเทาดำนะคะที่หลายคนตามหา คันนี้ผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาททุกคนนะคะ รายได้นะคะขอ 13,000 ขึ้นไปนะคะ ก็ออกคันนี้คนเดียวได้เลยนะ รถนะคะจัดทรงลงแม็กให้แล้วทุกคนหล่อๆเลยจ้า มาเริ่มกันที่กระจังหน้าเลย กระจังหน้าคันนี้นะคะ เขาเป็น Jazz GKSV เครื่อง 1,500 รถปี 2015 นะคะ ได้ Honda นะคะที่แบบถูกใจทุกวัยนะคะ ไปขับนะคะคันนี้ก็เป็นเครื่อง 1,500 cc iVTEC นั่นเองนะคะ ด้านข้างค่ะนะคะแม็กหล่อๆจัดมาให้แล้วนะคะ ขอบ 15 และยางคุณภาพดีปีใหม่ด้วยค่ะ กระจกด้านข้างค่ะ นี่ กระจกด้านข้างปรับไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มข้างนะ มือจับสีเดียวกับตัวรถค่ะ กันสาดมีมาให้ครบเลย มาดูกันที่มุมด้านหลังดีกว่า คันนี้นะคะน้องเป็นสีเทาดำทุกคนนะคะ ลงแม็กสีขาวก็สวยดีนะทุกคน แปลกตาดี ด้านหลังนะคะ คิ้วโครเมียมนะคะ กล้องด้านหลังเซ็นเซอร์มีให้ครบเลยค่ะ มาดูกันต่อนะสำหรับภายในค่ะ ภายในนะคะห้องสัมภาระนะคะได้พื้นที่ที่แบบกว้างเลยแหละนะคะ แล้วก็แจ๊สนี่สามารถพับเบาะราบลงไปได้ทำที่นอนได้เลยนะคะ เดี๋ยวพลอยพับให้ดูว่าเป็นยังไง นี่นะคะ เบาะพับราบลงไปนะคะ ปูที่นอนได้เลยนะ เอา topper มาวางได้เลยจ้ะ แผ่นรองยางนะคะ All New Jazz ตรงรุ่นแบบนี้เลยนะคะ เบาะปรับแยกได้ ไฟส่องสว่างอยู่ด้านในแล้วนะคะ รถเดิมๆไม่มีชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำนะคะ เข้ามาแล้วเดี๋ยวเราจะขัดเคลือบสีทำสปาให้ทุกคน ไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวหล่อขึ้นกว่าเดิมแน่นอน อันนี้ให้ดูกันแบบว่าสดๆ ใหม่ๆ แบบเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวต้องไปขัดเคลือบสีทำสปาใดๆให้นะคะ ภายในเบาะนะคะก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำเย็บตะเข็บด้ายขาวนะทุกคน นะคะ เป็นตัว SV บรรยากาศภายในก็โปร่งโล่งสบายแบบนี้เลยนะจ๊ะ ขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ ที่นั่งคนขับเป็นยังไงนะคะ ที่นั่งคนขับก็ได้ชุดเบาะหนังนะคะ เบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันบรรยากาศดีๆนะคะ เพดานสะอาดสะอ้านนะคะ มาพร้อมกับไฟกลางเก๋งมาให้ด้วยค่ะ ขึ้นรถกันเลยดีกว่านะคะ รถปี 2015 คันนี้ทุกคนนะคะ กระจกนี่คือปรับไฟฟ้าได้นะคะ ปรับตรงนี้เลย นี่นะคะก็จะมีกุญแจนะคะ กุญแจตรงนี้ของให้มานะคะ ปุ่ม push start อยู่นี่นะ รถปี 2015 ไมล์วิ่งไป 175,903 ถือว่าไม่เยอะนะคะกำลังดีนะคะ พวงมาลัยนะคะ ได้พวงมาลัย multifunction ฝั่งซ้ายนะคะ รับสายโทรศัพท์รับสายวางสายได้ตรงนี้เลยนะคะ ตรงกลางคอนโซลก็ตามสไตล์ของแจ๊สเลยนะคะนี่ ใช้นิ้วจิ้มสัมผัสได้นะ ที่จอนะคะจะไปโหมดต่างๆได้หมดเลยนะคะ FM AM CD USB นะคะ iPod นะคะ Bluetooth HDMI ได้หมดเลย แอร์ได้แอร์ดิจิตอลด้วยนะคะ ปรับปรับปรับจิ้มจิ้มนิ้ว ปลายนิ้วสัมผัสได้เลยนะคะ ด้านล่างค่ะมีช่องเสียบสาย HDMI USB USB Power Outlet นะคะ ให้ด้วยนะคะ ได้ขับเกียร์ออโต้สบายๆนะคะ รถประวัติดีๆ สวยๆ อีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้เป็น Honda Jazz 1.5 SV รถปี 2015 กับราคาพิเศษเพียง 359,000 บาท คันนี้ผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาททุกคน รายละเอียดนะคะอยู่ด้านล่างแล้วนะ สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะสำหรับใครที่มีเครดิตปกตินะคะสำหรับใครนะคะที่อยู่ไกลก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะจ๊ะ ให้ดูกล้องหลังกัน นี่นะคะ กล้องด้านหลังก็คมชัดแบบนี้มาพร้อมกับเลนส์นำสายตาด้วยนะคะ ฝากกันไว้ด้วยอีกหนึ่งคันนะคะ ประหยัดไปเยอะเลยนะคะ 999 บาทก็มีรถขับได้แล้วนะ บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับ Honda Jazz SV ค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ